คณะเกศทิพย์ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรักเข้มข้นประทับใจจากบทประพันธ์ของ กรุงยอฉัตรและบทละครวิทยุโดย ลลนาเพราะความแค้นที่สุมอยู่ในใจของเขายากที่ใครจะเข้าใจ เธอเป็นสาวซื่อบริสุทธิ์บูชาความรักเป็นที่ตั้งความรักของเขาและเธอต้องพบกับอุปสรรคมากมายจนรักนั้นอาจต้องสูญสลายและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเสน่หาเงินตราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มและรีรัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตีสามถึงตีสี่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เริ่มตอนแรก วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้